อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ สลามลูกๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบอีกกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูไหวาค่ะ กับวิชาอิสลามศึกษาค่ะ สำหรับวันนี้วิชาอิสลามศึกษานะคะ เราจะมาพบกันในหัวข้อคัมภีร์ที่สำคัญนะคะ ถามก่อนนะคะ คัมภีร์ที่สำคัญในอิสลามของเรา มีคัมภีร์อะไรบ้างนะ เด็กๆ อยากทราบกันหรือยังคะ อยากทราบกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ประทานมานะคะ ในอิสลามของเรานะคะ มีนักวิชาการระบุว่ามีทั้งหมดจำนวน 104 เล่มนะคะ 104 เล่มค่ะ ก็คือจะมีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งก็คือคัมภีร์ 60 ซูฮุฟนะคะ จะประทานแก่นบีชีส อะลัยฮิสสลามนะคะ สอง คัมภีร์ 30 ซูฮุฟ จะประทานแก่นบีอิบราฮิม อะลัยฮิสสลามค่ะ ต่อมา สาม คัมภีร์ 10 ซูฮุฟนะคะ จะประทานแก่นบีมูซา สี่ คัมภีร์เตารอตจะประทานแก่นบีมูซา อะลัยฮิสสลามนะคะ คัมภีร์อินญีลนะคะ จะประทานแก่นบีอีซา อะลัยฮิสสลาม ต่อมาคัมภีร์อัสซะบูรนะคะ อัสซะบูรนี่จะประทานแก่นบีดาวูด นบีดาวูด อะลัยฮิสสลามนะคะ ต่อมาสุดท้ายเป็นคัมภีร์ที่เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันของเรากันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือคัมภีร์อัลกุรอานุลกะรีมนะคะ ก็คือจะประทานแก่นบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรดาคัมภีร์ต่างๆ ในอิสลามนะคะ เราก็จะต้องศรัทธาในบรรดาคัมภีร์เหล่านี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเด็กๆ อย่าลืมนะคะ เราอ่านอัลกุรอานกันเป็นประจำทุกวันนะคะ เพื่ออัลลอฮ์จะตอบแทนคุณงามความดีของเรานะคะ เพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นสวรรค์อย่างแน่นอนนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้